ดีจ้าเมื้อนี้ไม่กินซุปน้ำมไล้ส้มผักเม่ได้เจอกันหลายมื้อละวมื้อนี้ได้ซุปน้ำมันาปากมื้อนี้วิธีไหนยีบซียีบซีนำาอย่างเดียว นี่ยจะมีอะไรอ่ะก็กี่อย่างอแไรกีนมีกินมีนี่แหะทำได้กี่อย่างนัอแรกกินเด้ม่คุ้มเกรอสวยนี่มันไม่เอา่ยว่ไหมสวนนี่นะกสอยก็ไปบอกสอยสวยเนียตัวสีเหลี่ยน้ะสอยนงอ้ไงู้ไปทำก็จักตักถือกุ้ถือกุ้ไปใส่น่อ้กินแล้วกะเบื้องฟัซุปน้องไม ít nói gì bất, đưa đồ đồ gắn đâu thì... mày? ai vậy mà ăn phố với kiểu như à,

dạo lưng dạ, này thì lẽo phải gần như bây giờ nóng cái chân sỉ đi phải đi ừ. cao đúng, phải lắp nắng lắm phải tương dâm ừ, à. ấy phải xa anh nào nóng cái <laughs> thân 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 Bố thân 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 เล็กเชเยวังไหนเนาะมันตัวใหญ่น่ะขอก้วไม่สีเขาไปที่ไหนอ่มงไปเขาต้มเขาใสอยู่เลยนะเขาดังเจียวเลยนะมันออกันข้างนอกเลยยี่สิบน้แก้วบวน้ำมาหน้าตาแล้วโอโรยน่นค้งหรือปืมีดายยังวะส่ขลนมียังม่ใช่ฟังเลยนขี้ยาง้ก็านะ

ซื้อนี so, uh, time, like How, uh, uh, uh ่ตองมีตังเนี้เขาตังมาอลไรเอืกรมอุตูพกรมอุตูพ้นไม่คมลูแล้วมันตั้งซื้อมาอยู่เมื่ไรจับจับพิการด้ความับซื้อใท้ก็มีซื้อเด็เด้มาจางลูกเขาตั้งไแล้วซื้อไงปีนี้มีซีลูกเขาตั้งซซซื้อเลยใช้มงคกวันก่น อายุทาวันโอ้ขีลายเลยเนี่ตัวคนไทพ่นพ่อวันกันเอายุลุงมไทยไม่จคเ่นโอ้จะเม้นดดตเดียว้เจเมนดิกมหลู่คนายุมาจากทางใต้ไม่ติดขอช่วงหนาเราไม่สินนี้ไม่ติดข้อไต่อายมากเลยม่ติดอี่สายต้ัว่ามมนจะมันออกที่แบวไรสรางเงิบ้าหม

ครับจ้ะแต่อนี่ไปแค่นี้คะ่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครบทุกที่รับชมคะ่ะไม่ให้นมานอยู่